สวัสดีครับจากช่อง GPU Channel นะครับ วันนี้เราก็จะเอาการ์ดจอตัวเล็กมาให้ดูครับ เป็นการ์ดจอของยี่ห้อ Zotac นะครับ เป็น zotac หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับอ่าตัวนี้นะครับ เป็นการ์ดจอที่ลูกค้าส่งมานะครับ ว่าเปิดไม่ติดนะครับ การ์ดจอตัวนี้ผมก็ได้ทำการเช็คคร่าวๆกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปสรุปอาการกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเช็คการ์ดจอของคุณอีฟานนะครับ ที่เพิ่งมาวันนี้นะครับ เราได้ทำการตรวจเช็คคร่าวๆเลยนะครับ ก็คือการ์ดจอของลูกค้านี่ครับก็คือมันมีปัญหาที่ตัวชิปการ์ดจอตัวหลักเลยครับอ่าเราจะวัดกันให้ดูนะครับ เพื่อว่าจะได้ให้ให้ลูกค้าเห็นนะครับ ว่ามันช็อตแบบไหน อันนี้ก็จะเป็นคอยของชุดตัวของไฟประมาณ ศูนย์จุดเก้า โวลต์ คือเข้าไปเลี้ยงตัวชิปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการวัดกันให้ดูนะครับผมก็คือแบบนี้ ถ้าอย่างเงี้ยก็คือแสดงว่ามันลงกาวนะครับแบบนี้นะครับ อันนี้คือกาวกับชนกับกาวแบบนี้นะครับผม อ่า กาวชนกาวนะครับ ถ้าไม่ ถ้าเกิดวัดคอยแล้วไม่กาวมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า มันต้องมีค่าโอห์มอะไรประมาณนี้ครับ คือมีค่าโอห์มนะครับ เหมือนชุดแรมเนี่ยก็มีค่าโอห์มนะครับ เนี่ยครับ ก็คือไม่ช็อตนะครับ แต่ที่ช็อตเนี่ยคือตัวชิปนะครับผม อ่า ถ้าเกิดว่าเราวัดแล้วมันแบบเนี้ยมันช็อตนะครับ เราจะมีการเช็คอีกทีนะครับว่าชิปการ์ดจอของลูกค้าเนี่ยเสียจริงไหมนะครับ ก็คือเราต้องไปเช็คที่ตัวขา BIOS ขาแปดนะครับ คือเป็นขาไฟประมาณ หนึ่งจุดแปด โวลต์นะครับ ถ้าเกิดว่าขาตัวเนี้ยช็อต ก็ชิปตัวนี้ก็คือช็อตนั่นเองนะครับผม และอีกอย่างจุดที่ช็อตเนี่ยตัวนี้ก็อาจจะเป็นคอยของ หนึ่งจุดแปด โวลต์ก็ได้นะครับ เป็นคอยของตัวชุดแรมนะครับ เอ้ยชุดของ BIOS ครับ ถ้าเกิดว่าขา BIOS ช็อตเนี่ยโดยมากแล้วนะครับ ก็คือตัวชิปการ์ดจอเนี่ยช็อตนะครับ เดี๋ยวเราจะวัดกันให้ดู อ่าขาแปดก็ขานี้นะครับผม เห็นว่ากราว การ์ดจอตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าจะซ่อมต่อนะครับ ต้องหาชิปเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ อย่างอื่นไม่มีให้ทำนะครับ อันนี้ก็คือชิปเสียที่ ชิปตัวนี้เลยนะครับ อ่า เราเปลี่ยนชิปตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ จะ confirm ได้ต่อเมื่อเราต้องยกชิปตัวนี้ออกนะครับ แล้วมาทำการวัดคอยเนี่ยให้ไฟ หนึ่งจุดแปด โวลต์มันออกนะครับ ถ้าไฟ หนึ่งจุดแปด โวลต์ออกเนี่ยก็ชิปตัวนี้เสียนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็คือโดยรวมแล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่าเสียที่ตัวชิปนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองบายพาสตรงชุดไฟ หนึ่งจุดแปด โวลต์ดูนะครับ เพื่อว่าเราจะดูนะครับว่าตัวไหนมันช็อตนั่นเองครับ เราก็จะใช้กล้องเนี่ยจับความร้อนเนี่ยเพื่อจะดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราบายพาสไฟ หนึ่งจุดแปด โวลต์เข้าไปเนี่ยมันมีอะไรตัวไหนที่มันเกิดการลัดวงจรนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวไหนมีการลัดวงจรเนี่ยเราก็จะได้เอาออกและเปลี่ยนมันนะครับผม โอเค เราก็จะต่อแล้วนะ อันนี้ก็คือเราก็ส่อง เห็นไหมครับ ถ้าดูจากกล้องเนี่ยมันจะมีจุดที่มันแดงอยู่เห็นไหมครับ แดงอยู่เนี่ยแดงแจ๋เลย อ่าครับ เดี๋ยวเรากดถ่ายรูปไว้ อ่า เราเซฟไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูเราจะมาหาสาเหตุของการเสียของเขานะก็คือ อ่า เดี๋ยวเราเข้าเมนูก่อนนะครับผม เพื่อว่าเราจะดูภาพ อ่า เห็นไหมครับ จุดตรงเนี้ยที่มันแดงมันก็อยู่ในเวิ้งของชุดนี้นะครับ ผมก็คืออยู่ในเวิ้งของอะไหล่ตัวนี้ในพวกนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาหากันนะครับว่าตัวไหนมันเสียนะครับในเวิ้งนี้โอเค เดี๋ยวผมจะมาหากันนะครับว่าใน C พวกนี้มันอาจจะมีตัวที่ช็อตอยู่นะครับทำให้เกิดการลัดวงจรเช่นแบบนี้ ลัดวงจรอย่างที่ที่เราถ่ายให้ดูตอนแรกนะครับ อ่า ชุดตรงนี้นะครับผม อ่า เราให้วางตากล้องให้ถ่ายนะครับผม อ่า ชุดตรงนี้เราต้องทำให้คอยตัวนี้ครับ ไม่ให้ลงกาวนะครับ อ่า ไม่ให้ลงกาวแบบนี้นะครับ ผมก็คือ อ่า ตอนนี้คือชุดเนี้ยมันลงกาวอยู่ เราต้องทำยังไงก็ได้นะครับ เพื่อว่าให้ชุดเนี้ยมันหายกาวจากที่เราใช้กล้องจับความร้อนไปเนี่ย มันจะมี อ่า ซูมมาใกล้ๆหน่อย มันก็จะมีอยู่ในกลุ่มใกล้ๆใกล้ๆใกล้อีก อ่า มันก็จะมีอะไรอยู่ในกลุ่มนี้ครับ ต้องมีตัวช็อตตัวใดตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะมาหากันนะครับ เดี๋ยวเราหากันก่อน เดี๋ยวพอหาเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะมาสรุปกันให้ดูนะครับ เราก็จะพักคิดก่อน อ่ะเนี่ย เราจำไว้นะครับว่ามีตัวไหนหายไป โอเค ตอนนี้เราก็เจอตัวเสียเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราใช้กล้องจับความร้อนใช่ไหมครับ จากที่เราตอนที่เราถ่ายให้ดูเนี่ยก็คือมันแดงตรงนี้ใช่ไหมครับ ที่เราชี้กล้องกันให้ดูนะครับ แต่ความจริงแล้วเนี่ยพื้นที่ที่มันร้อนจริงๆเลยนะครับ มันไม่ได้อยู่ในโซนนี้นะครับ มันอยู่ในโซนนี้ อ่า นะครับ มันอยู่ในโซนนี้นะครับ อ่า พอเราใช้ใบพัดสิบสองโวลต์นะครับ มันก็เลยมีคราบไม่ไหม้แบบนี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ มันจะมี ซี สิบสองโวลต์นะครับ เพราะว่าเราไฟสองโวลต์เนี่ยดันเข้าไปนะครับ เพื่อว่าเราจะดูนะครับว่าตัวไหนมันเสียนะครับ เพราะว่าถ้าตัวไหนที่มันลัดวงจรเนี่ย มันก็จะเจอเกิดคราบไหม้หรือว่าเกิดคราบความร้อนนะครับ จากที่เราใช้สองโวลต์ป้อนเข้าไปเนี่ยก็คือชุดเนี้ยมันเสียนะครับ หรือว่ามันช็อตนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการปลดกันนะครับ ว่าดูซิว่ามันจะหายหรือเปล่านะครับ จากที่ชุดที่เราวัดแล้วมันลงกาวนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัวเนี้ยที่มันไหม้หรือว่ามันมีรอยนิดนึงนะครับ ที่เราใช้กล้องจับความร้อนมาถ่ายเนี่ยแล้วมาเจอตัวนี้เสียนะครับ เดี๋ยวเราจะมายกตัวนี้ออกกัน แล้วเราก็จะมาดูนะครับว่าการ์ดจอตัวเนี้ยมันเสียที่ตัวนี้จริงป่ะนะครับ ตัวนี้วันนี้เราก็จะมาทำการ์ดจอตัวเล็กๆเนาะ อ่า เป็น หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับ ว่าดูซิว่ามันเสียที่ตัวนี้จริงไหมจากชุดไฟ หนึ่งจุดแปด โวลต์เนี่ยมันลงกาวก็คือขาแปดเนี่ยลงกาว เราต้องทำยังไงก็ได้นะครับ ให้ขาแปดเนี่ย มันหายกาวนะครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยผมไม่รู้ว่าชุดคอยตัวนี้เป็น หนึ่งจุดแปด โวลต์หรือเปล่านะครับ แต่จุดนี้กับจุดนี้นะครับผมมันลงกาวนะครับ ก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับ ว่ามันจะเป็นไฟดีเป็นคอยไฟ หนึ่งจุดแปด โวลต์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาทำการยกตัวนี้ออกกันดูซิว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ โอเค เราก็เอาตัวที่มันออกด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้ตัวที่คาดว่า น่าจะช็อตเราออกไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองวัดกันนะครับ ดูซิว่ามันจะมันจะหายช็อตหรือเปล่านะครับ โอเค ตอนเนี้ยส่วนตัวที่เราเอาออกนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาหาใส่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ มันเป็น C กองกระแสนะครับ โอเค เราจะมาทำการวัดกันให้ดูกันว่า มันหายหรือเปล่า ถ้าไม่หายนะครับ มีความเป็นไปได้สูงนะครับ ว่าชิปตัวนี้น่าจะช็อตไปแล้วนั่นเองนะครับ โอเค อ่า ตอนนี้ก็คือมีค่าโอห์มกลับมาแล้วครับ ก็คือประมาณ ห้าร้อย โอห์มนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็จะวัดตรงนี้ขาแปดที่เราทำการวัดให้ดู ตากล้องซูมมาใกล้ๆหน่อย อ่า ซูมไม่เห็นนะครับ ตากล้อง อ่า โอเค เห็นไหม อ่า ถอย อ่า ยังไงดี ยังไงดี อ่า ให้ห่างให้เห็นแล้วกันนะครับ ขาแปดนะครับผม โอเค ตอนนี้ขาแปดก็ไม่ช็อตแล้วนะครับ จากที่เราประเมินแล้วนะครับ ก็คือจากที่เราประเมินไปแล้วนะครับ ก็อ่าเราถ่ายเองนะครับ จากที่เราประเมินแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็คือน่าจะเป็นขาไฟของชุด หนึ่งจุดแปด โวลต์นะครับ ก็คือชุดนี้จะ หนึ่งจุดแปด โวลต์หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดขาให้ดูนะครับ โดยการใช้มิเตอร์เทียบจากนี่ไปหาขาแปดนะครับ ถ้ามันถึงกันก็คือเป็นขาไฟนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป ใช้ที่ตั้งกล้องเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มีขาตั้งกล้องนะครับ เราก็จะมาใช้ขาตั้งกล้องกันนะครับ เพราะว่าเราจะมาเช็คขาครับ ส่วนตัวที่เราบอกว่ามันช็อตนะครับ ก็คือเราหาอะไหล่มาใส่ที่เรียบร้อย อันนี้ก็จะโดนเหมือนคราบทินเนอร์ แล้วคราบความร้อนมันจะย่นนะครับ เพราะว่าพื้นผิวมันย่นนะครับผม อันนี้ก็เป็นการ์ดจอของ zotac หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับ มันย่นเลยครับ เพราะว่าโดนความร้อนนั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาเทียบขากันนะครับ ว่าขาตรงเนี้ยจากที่เราทำเนี่ยมันไปถึงขา เขาเรียกว่าขาแปดหรือเปล่านะครับ ก็คือขา BIOS คือขาแปดนะครับ เราจะมาเช็คกันนะครับว่ามันเป็นขาสัญญาณไฟอะไรนะครับ ผมเบื้องต้นก็คือ ง่ายๆเลยครับ เราก็จิ้มจากชุดที่เราวัดไปก็ได้ครับ อันนี้กาว อ่า นี่ก็ต้องเป็นขานี้ อ่า เห็นไหมครับ อย่างนี้มันไม่ได้ช็อตนะครับ คือมันเป็นขาถึงกันนะครับ อ่า เพื่อว่าเราต้องการ confirm นะครับ ว่ามันเป็นขา BIOS หรือเปล่า อันเนี้ยหายกาวแล้วนะ หายช็อตก็คือ ตัวนี้ อ่า วัดง่ายๆ ความจริงเราวัดตรงนี้ก็รู้แล้ว เราก็เลยจิ้มตรงนี้นะครับ เพื่อว่าจะมาจิ้มเข้าที่คอยนี้ อ่า เห็นไหมครับ มันเป็นศูนย์โอห์ม ก็หนึ่งโอห์มก็คือศูนย์นั่นแหละครับผม ก็แสดงว่าคอยวงจรไฟตัวนี้เป็นคอยของ หนึ่งจุดแปด โวลต์นะครับ อ่า เราจะมา confirm ด้วยการต่อเข้ากับ riser เพื่อทำการวัดไฟกันให้ดูนะครับ ดูสิว่า ไฟของเขาเนี่ยมันออกไหม ถ้าไฟมันออกก็คือจบงานได้เลยนะครับผม โอเค ดูซิว่ามันเป็นไฟชุดไหน อ่า โอเค เรามาวัดกัน ปั๊บ ดูที่ชิปร้อนไหม เออ ชิปอุ่นๆอยู่นะครับ <laughs> อุ่นๆ เออ ร้อนอยู่นะครับ ชิปร้อนอยู่ อ่า เรามาวัดที่ว่าเป็นขาแปดหรือเปล่านะ ขาไฟ อ่า เป็นขาไฟ หนึ่งจุดแปด โวลต์ชัวร์นะครับ ชัวร์ อุ้ย ชิปร้อนนะครับ แสดงว่า <laughs> มีโอกาสที่ชิปมันจะทำงานแล้วนะครับ อ่า ทำงานยังไง เราก็มาใช้กล้องจับนี่กันนะครับ ดูซิว่าถ้าเกิด temp มันขึ้น สี่สิบ องศาเนี่ย ก็แสดงว่าชิปการ์ดจอของเขาเนี่ยทำงานแล้วนั่นเองนะครับผม อ่า ดูกัน ก็มีโอกาสที่ภาพมันจะออกนะครับ มีโอกาสที่ภาพจะออก อ่า ดูกัน temp มันต้องขึ้นปู๊ดนะครับ ถ้าเกิดว่ามันร้อนอ่านะครับ อ่าเริ่มขึ้นละเริ่มขึ้นละเห็นไหมครับ ขึ้นละขึ้นละ นะครับ ขึ้นมาปู๊ดเนี่ยครับ โอเค มันร้อนเกินไปเนาะก็แสดงว่าการ์ดจอตัวนี้มีโอกาสที่มีภาพนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะลองต่อดูก่อนว่า <laughs> มันมีภาพจริงไหม อ่า แต่ riser ผมไม่ค่อยดีนะอ่าเดี๋ยวผมลองดูกันถ้ามีภาพเดี๋ยวเราจะทำการต่อกันให้ดูนะครับผม โอเค ภาพออกแล้วครับ แสดงว่าใช้ได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการประกอบแล้วค่อยมาสรุปงานซ่อมกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ เราขอทำการประกอบไปก่อน ดูซิว่ามันจะสามารถใช้งานได้หรือเปล่า ตอนนี้เราก็รอมันจน Detect Driver เสร็จแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเช็ค detail ต่างๆของตัว การ์ดจอตัว zotac หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ตัวน้อยนี่นะครับ ว่ารายละเอียดของเขาเนี่ยขึ้นครบถ้วนหรือเปล่านะครับ ถ้าดูจากภาพของเขาเนี่ยน่าจะครบนะครับ เหลือแค่เราทำการ run โปรแกรมนะครับ ว่าจะสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือเป็นการ์ดจอของ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti สี่ กิก นั่นเองครับ อันนี้ก็คือระบบอ่าเดี๋ยวเราก็จะมาดู detail ต่างๆนะครับ โดยการเปิดโปรแกรม run ขึ้นมานะครับ ดูซิว่ามันจะสามารถ run ได้หรือเปล่านะครับผม โอเค ก็จากเท่าที่ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะเซตเป็น auto ไปก่อนนะครับ ให้พัดลมเนี่ยมันทำงานแบบตามที่ของเขาแบบ auto auto นะครับผม auto auto อ่า โปรแกรมตัวนี้มีคนถามมานะครับ โปรแกรมอะไรครับ ตัว K ก็คือเป็นโปรแกรมของ Kombuster นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับผม โอเค เรามาทำการ run โปรแกรมกันนะครับ ดูซิว่ามันจะ run ได้ smooth หรือเปล่าเนาะ หรือว่ามันจะตุ๊บตับตุ๊บตับหรือว่าช็อตไปนะครับผม แต่จากเท่าที่ดูเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ จากจุดที่มันช็อตนะครับ น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ตอนนี้เราจะดูอย่างเดียวเลยครับ ก็คือจะดูแค่ตรงพวกอุณหภูมิอะไร detail ต่างๆนะครับ ว่าเขา run ดีอุณหภูมิสูงหรือเปล่านะครับ ซิลิโคนที่เราลองไปเนี่ยมันดีหรือเปล่า อันนี้ก็คือเป็น detail ต่างๆของตัวการ์ดจอตัวนี้ครับ ก็คือ จี พี ยู clock Mem clock จี พี ยู Temp Hotspot อ่า Memory ใช้ไปเท่าไหร่อะไรประมาณนี้โหลดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม โอเคนะครับการ์ดก็จากเท่าที่ดูเนี่ยเบื้องต้นนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ จากที่ดูจากภาพเนี่ยของเขาก็ค่อนข้างจะ run smooth อยู่นะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเป็นการ์ดจอตัวเล็กนะครับผม โอเค การ์ดจอตัวนี้ก็น่าจะซ่อมผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ เจ้าของการ์ดก็น่าจะ มีการ์ดจอไปเล่นเกมแล้วนะครับ ถึงจะเป็นตัวเล็กๆนะครับผม โอเค ก็คลิปงานซ่อมของการ์ดจอของตัว จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ที่ขาไฟ หนึ่งจุดแปด โวลต์ช็อตลงกาวเราเข้าใจผิดว่ามันเป็นที่ชิปจอนะครับ ดีนะครับเรายังใช้กล้องจับความร้อนนะครับมาส่องนะครับ ไม่งั้นเนี่ยผมตีงานคืนไปแล้วนะครับเนี่ยไม่งั้นแย่เลยนะครับ เราตีความจริงเราตีงานคืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผมเข้าใจว่ามันน่าจะเสียนะครับเห็นไหมครับ ผมตีงานคืนเลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ก็คือผมคิดว่ามันเสียนะครับ ผมก็จดเบอร์ชิปไว้ว่าเป็นชิป จี พี หนึ่งศูนย์เจ็ด ขีดสี่ร้อย ขีด เอ หนึ่ง นะครับ ลงไว้ว่าชิปช็อตเพราะว่าขาแปดขาไปออดมันลงกาวนะครับผม เราก็เลยตีคืนเลยนะครับ แต่เราเอะใจนิดนึงนะครับ เอ้ย เรามีกล้องจับความร้อนนี่หว่า เราลองบายพาสไฟที่ สอง โวลต์ป้อนเข้าไปที่ เราใช้กล้องจับความร้อนส่องเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไปร้อนตรงจุดไหนเนี่ย มันก็มีโอกาสสูงนะครับ ที่ว่ามันอาจจะไม่ได้เสียที่ชิปจอก็ได้นะครับ มันอาจจะไปเสียที่จุดอื่นก็ได้นะครับ ดีนะที่เรายังมีความเอะใจนะครับ ไม่งั้นการ์ดจอตัวนี้เราอาจจะส่งคืนแล้วลูกค้าถ้าเกิดเขาไม่ซ่อมต่อเนี่ยเขาโยนเป็นขยะก็เสียของเลยนะครับ นี่ถือว่าเรายังเอะใจนิดนึงนะครับ ไม่งั้นการ์ดจอตัวนี้พลาดเลยนะครับ จุดที่เสียก็ไม่ได้เขาเรียกว่าจุดที่เสียเนี่ยมันง่ายแสนง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีกล้องจับความร้อนเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ง่ายนะครับ อันนี้เรามีกล้องจับความร้อนเราก็เลยง่ายนิดนึงนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ก็หวังว่าการซ่อมคลิปการซ่อมการ์ดจอตัว จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ตัวนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าจากที่จากงานที่ทำเนี่ยผมก็ว่ามันค่อนข้างจะมีประโยชน์อยู่นะครับ เพราะว่าเราคิดว่ามันเสียสนิทแล้วนะครับ นึกว่าเป็นที่ชิปแล้วแต่ความจริงมันก็ไม่ได้เสียนะครับผม โอเคนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปแล้วกันนะครับ ไว้เจอกับคลิปงานซ่อมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ